โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมีเทคนิคดีๆ จะมาแนะนำในส่วนของการเอ่อเคลียร์ขยะนะครับผมเคลียร์ cache ไฟล์หรือว่าไฟล์ต่างๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนำมาใช้ใน Windows สิบเอ็ด ได้ด้วยนะครับผมซึ่งของผมนะครับยังไม่ได้อัพเป็นรูปเป็นอ่ายังไม่ได้อัพเป็น Windows สิบเอ็ด นะฮะแต่ว่าวิธีการเข้าอะครับทางเข้าก็คือเหมือนกันนะผมก็ ไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับไปอยู่ที่ซ้ายมือล่างนะครับ จะเป็นรูป Windows นะผมกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ฟันเฟืองนะครับ ตัวที่สองนะผมที่มีหัวข้อของคำว่า setting นะครับหรือมาตั้งค่านะครับ กดเข้าไปครับผม โอเคครับขออนุญาตขยายจอหนึ่งนะครับ คือต้องอธิบายก่อนว่าวิธีการเคลียร์ cache หรือเคลียร์ขยะนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อนหมั่นทำนะผมหมั่นทำอาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือว่าทำบ้างนะผมดีกว่าที่เราปล่อยเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมี cache ขยะไฟล์บางตัวนะครับ ที่มันจะค่อนข้างจะแบบกินทรัพยากรเครื่องนะครับผมอยู่ในไดรฟ์เราเนี่ยสมมติเพื่อนๆคนไหนที่อ่าซื้อ external มาเป็น hard disk หรือ เอส เอส ดี ที่ความจุน้อยนะครับ ถ้าเราไม่ลบทิ้งเลยนะครับ จะกลายเป็นว่าอ่ามันยังไงอ่ะมันจะล้นนะฮะ <laughs> มันจะล้นมันจะล้นเครื่องนั่นเองนะผมก็อยากให้เคลียร์บ้างนะครับอ้าวโอเค ออกนอกเรื่องออกนอกทะเลแล้วผม มาถึงขั้นนี้นะอ้าวโอเคนะผมหลังจากนั้นนะครับ ให้ให้เข้าไปที่หัวข้อคำว่า system นะผมใครที่เป็นภาษาไทยก็ลองดูที่เป็นรูปคอมนะผม system หรือคำว่าระบบนะครับ display sound notification power กดเข้าไปครับผม หลังจากนี้เพื่อนเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมมีหนึ่งสองอันนะพอดีผมแชร์ ผมต่อไว้สองจอนะเพื่อนๆก็จะไม่มีเหมือนผมนะฮะโอเค ก็หลังจากที่มาถึงหน้านี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เลื่อนหาหัวข้อคำว่า storage หรือว่า storage ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นที่ที่เก็บไฟล์อะไรอย่างนี้ป่ะนะฮะภาษาไทยนะฮะเนี่ยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับตัวที่หกนะฮะ ลองพิมพ์คำว่า storage หรือลองดูสัญลักษณ์ที่คล้ายกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆนะครับ กดเข้าไปนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกนะผมจะยัดนะครับ ตัวด้านบนสุดนะครับ มันจะเขียนว่า storage sense can automatic auto automatically auto ลิ้นเป็นอะไรไม่รู้นะ free up space by ก็เหมือนกับว่าที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ครับ ผมจะเป็นในส่วนของการเอ่อเคลียร์พื้นที่ storage ในส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานครับ อาจจะเป็น temporary file ในที่นี้ก็คือไฟล์ชั่วคราวนะผมไฟล์บางอย่างที่คอมหรือเกมหรืออะไรต่างๆที่เขาโหลดเข้ามาแล้วบางทีมันไม่ถูกลบไปนะครับ มันจะถูกเก็บในเครื่องนะซึ่งมันจะกลายเป็นขยะในเครื่องเอง พอสะสมนานๆนะครับ มันจะทำให้คอมช้าได้นะผมอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมทำไมใช้คอมไปเรื่อยแล้วคอมมันช้าเรื่อยๆค่อยๆช้าเรื่อยๆ Windows จะเจอปัญหานี้บ่อยนะครับผม ก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับก็กดไปที่ storage sense นะครับให้เป็น on แทนนะครับ ส่วน Windows สิบเอ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ช่วงล่างของเนี่ยครับใต้ของ ไดรฟ์ C นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมมันจะมีคำว่า storage sense อยู่นะผมลองลองดูดีนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับใช้ใช้ Windows สิบเหมือนผมนะครับก็เข้าไปที่หัวข้อคำของคำว่า configure storage sense on in now นะผมกดเข้าไปนะครับ อธิบายกันก่อนนะครับว่าตัว Storage Sense นะครับผมมันก็เหมือนกับว่าเหมือนกับ เอ ไอ นะครับช่วยทำงานในการเคลียร์ขยะไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้งานในเครื่องนะผม ก็เนี่ยถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อ่านออกอ่านได้นะฮะจะเห็นว่าตัว Storage Sense เนี่ยเขาจะพูดถึง การเคลียร์ไฟล์เพื่อไม่ให้พื้นที่ครับ พื้นที่ที่เราไว้ใช้เก็บไฟล์เนี่ยมันต่ำเนาะเพราะว่าถ้าเราเก็บไฟล์เยอะในกลายเป็นว่าพื้นที่จากมากๆมันจะน้อยน้อยลงไปเรื่อยนะครับผมยิ่งถ้ามีไฟล์ขยะเยอะๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ลบเลยครับมันจะไปปนอยู่กับไฟล์งานหลักไฟล์เกมแล้วด้วยเนาะซึ่งในหัวข้อแรกเนี่ยผมเขาจะมีตัว running ตัว run storage sense นะครับเขาจะมีตัวเลือกย่อยมาอีกนะครับว่าเพื่อนๆต้องการที่จะให้ตัว storage sense นะครับเคลียร์ขยะให้ทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนหรือว่า ระหว่างที่รู้สึกว่าดิสมัน ตัวฐานเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็น hard disk หรือ เอส เอส ดี นะครับผมความจุมันน้อยลงนะครับ เพื่อนๆอยากจะให้มันเคลียร์แบบไหนนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากให้คอมสะอาดลื่นปืนลื่นปืนก็แนะนำนะครับอาจจะเป็น every week ก็แทนก็ได้นะผมเป็นทุกอาทิตย์นะฮะหรือ every day นี่ก็เถื่อนไปนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะผมถ้าใครที่เป็นคนที่โหลดไฟล์เยอะๆนะครับวันหนึ่งโหลดไฟล์หลายอย่างมาลงก็อาจจะเป็น every day นะผมหรือว่าใครที่ไม่ค่อยทำอะไรเลยก็เป็น every month นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนะครับผมอาจจะแนะนำเป็นตัว during low free space time นะผมระหว่างที่ตัวดิสของเรานะครับผมไดซีได้ดีเนี่ยฮาร์ดดิสเนี่ยพอมันจะเต็มเนี่ยคือผมต้องการให้ตัว storage นะครับมันเคลียร์ขยะให้ผมนะฮะผมก็จะเลือกเป็น during low free space time นะผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับส่วนข้างบนของ storage sense นะครับส่วนตัวที่สองครับผมเป็น temporary file นะครับผมเป็นไฟล์ชั่วคราวนะครับ ตัวนี้ครับผมเราจะต้องติ๊กถูกเอาไว้นะครับให้เป็น delete temporary file that my app are not using นะผมไฟล์ตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราจะเราจะให้เขาลบทิ้งไปนะครับผม แล้วก็ตัวหัวข้อเนี่ยที่เขามี choice เลือกนะครับผม เขาจะถามเราว่า delete file in recycle bin have been for forever ก็ประมาณว่าแบบ เพื่อนๆต้องการให้ลบไฟล์ชั่วคราวเนี่ยภายในภายในระยะเวลาประมาณกี่วันนะผมแล้วก็จะมีหัวข้อมาตั้งค่า อ๋อไม่เคยเลยหนึ่งวันสิบสี่วันสามสิบวันหกสิบวันไม่แน่ใจผมแปลถูกหรือเปล่านะน่าจะประมาณนี้นะฮะผมก็เออๆอยู่นะช่วงนี้ <laughs> ก็ก็น่าจะประมาณนี้นะแต่ผมจะแนะนำนะครับว่าเป็นประมาณสามสิบวันที่เขาตั้งค่ามาให้นะครับคิดว่าจะดีที่สุดเพราะว่าบางทีไฟล์ที่เพื่อนๆลบผิดไปอ่ะถ้ามันถ้าเพื่อนๆเผลอไปกดเป็นหนึ่งวันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคอมพิวเตอร์เราเขาจะลบให้กลายเป็นว่าเราจะไม่สามารถกู้คืนจาก Recycle Bin ได้นะผมมันจะมีไฟล์บางอย่างนะครับที่เพื่อนลบไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลบผิดนี่หว่าเออผมจะไป restore กลับมา จะไปคืนค่ากลับมาจาก Recycle Bin หรือถังขยะครับกลายว่ามันโดนลบออกไปแล้วเพราะว่า Windows ให้เราตั้งค่าไว้มันลบไปนะฮะก็ประมาณนี้ผมแล้วก็ตัวนี้ครับ delete file in my download folder if any have not been open for more than ก็หมายถึงว่าในดิสอ่าในไดนะครับเพื่อนๆแต่ละคนจะมีไดดาวน์โหลดนะครับผมใครที่ใช้ Windows นะครับจะเห็นนะครับเวลาเราโหลดเกมโหลดอะไรต่างๆจากพวก Google Chrome มาผมมันจะไปอยู่ในไดดาวน์โหลดนะครับซึ่งตัวเนี้ยอ่ามันแล้วแต่มันแล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆอ่ะเป็นคนที่ โหลดไฟล์จากดาวน์โหลดอ่าโหลดไฟล์มาลงไดร์ดาวน์โหลดเป็นประจำแล้วรู้สึกว่าไฟล์นั้นน่ะลงแค่ครั้งเดียวแล้วลบทิ้งเลยเพื่อนๆอาจจะลืมลบเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็นระยะเวลาหนึ่งวันสิบสี่วันสามสิบวันหรือหกสิบวันก็ได้นะผมแต่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าไฟล์ดาวน์โหลดเนี่ยเฮ้ยมันยังมีค่าว่าโหลดมาบางทีลืมเอาไปไว้ลืมย้ายไปไว้ที่อื่นเนี่ยผมผมแนะนำนะครับปรับเป็น never เอาไว้นะครับผม never ก็คือไม่ลบเลยนะฮะเพราะไม่อย่างนั้นนะครับไดร์ดาวน์โหลดของเรานะครับมันจะถูกลบมันจะถูกลบออกไปนะครับสำหรับไฟล์ที่ไม่ได้เปิดภายในหนึ่งวันสิบสี่วันสามสิบวันหรือหกสิบวันเนี่ยคือผมพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายสุดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะฮะ <laughs> อาจจะงงๆนิดนึงนะฮะตรงนี้นะฮะอธิบายง่ายผมก็ส่วนข้างบนนะครับจะเป็นส่วนของอ่าตัวดิสเนาะดิสไดซีไดดี ผมได้เลือกเป็นอ่าถ้าคอมพิวเตอร์มันมองว่าไดซีหรือหรือไดดีผมเนี่ยมีความจุที่เยอะเกินไปและควรจะเคลียร์ขยะและก็เลือกเป็น during low free อ่า during low free space free disk space นะผมให้มันลบในระหว่างที่ดิสของผมมันใกล้เต็มแล้วเนาะส่วนตัวที่สองนะครับก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมใน Recycle Bin นะครับในถังขยะนะครับผมเลือกให้เขาเคลียร์ถังขยะให้ผมทุกๆสามสิบวันนะครับผมแล้วก็ ตัวไฟล์ที่อยู่ใน Driver Download นะครับผมจะไม่ลบเลยนะครับเพราะว่าบางทีมันมีไฟล์สำคัญนะครับผมโหลดไว้แล้วผมลืมเอาออกจาก Driver Download นะเอ้ยโทษทีครับใน Drive Download เออลิ้นพันอีกแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนงงต้องขออภัยด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะผมแต่ว่าเขาก็ยังมีอยู่ข้อสำรองให้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนคนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยผมขี้เกียจมาเลือกพวกนี้ว่ะพี่ผมไม่อยากเปิด Storage Sense ว่ะผมขอล้างเป็นรอบๆเองได้ไหมก็เพื่อนสามารถเลือกเป็นเนี่ย Free up space now นะผมก็สามารถกด clean now ได้เลยนะครับก็เขาก็จะเคลียร์ขยะในเครื่องให้ทันทีอ่ะผมจะกดให้ครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นการทำงานของเขานะครับในการเคลียร์ไฟล์ให้นะผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะจะเป็นการแนะนำตัวส่วนเสริมใน Windows นะครับ ใช้สำหรับการเพิ่มความเร็วเครื่องการเพิ่ม space เครื่องนะผมความเร็วแน่แน่นอนแล้วเพราะว่าบางคนใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับถ้าความจุจะเต็มนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเกมเปิดช้าอะไรเปิดช้านะเพราะว่าดิสก์มันจะเต็มนะฮะก็อย่างน้อยอยากให้เพื่อนได้เคลียร์บ้างนะครับผมเคลียร์สักครั้งนะครับยิ่งใครที่ใช้ เอส เอส ดี ความจุน้อยๆหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกสองร้อยห้าสิบหกกิกพวกนี้นะครับถือว่าน้อยมากถือว่าน้อยมากในสมัยนี้นะฮะแต่ก็ยังมีอยู่นะครับผมเช่นอย่างที่ผมใช้ Mac เอ็ม วัน อยู่นะครับก็ เอส เอส ดี แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเองก็ถือว่าน้อยน้อยมากๆครับผมเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหรือสองร้อยห้าสิบหกมันจะไม่ได้แล้วแต่แต่แต่มันน้อยอะฮะมันน้อยมากซึ่งปกติตอนนี้มันเป็นหนึ่งเทราไบต์กันหมดแล้วนะฮะยังไงก็อยากให้ลองเคลียร์ไฟล์จุดนี้กันบ้างนะผมก็โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับใครที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้ผม เอ้ยเดี๋ยวกันนะฮะเนี่ยเนี่ยผมขอโชว์ผลงานก่อนนี่เห็นไหมฮะ คือคือ Windows มันบอกว่าอ่าเราเคลียร์เราสามารถเคลียร์พื้นที่ให้คุณได้ สี่จุดศูนย์สาม กิก ในดิสของคุณเห็นไหมฮะเยอะนะถือว่าเยอะนะครับผมก็อยากให้เพื่อนได้ใช้ดูนะครับผมโอเคไปก่อนนะผมเพื่อนๆเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ